สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมนะคะ มื้อนี้พามาย่างออกกำลังกายค่ะ เป็นเป็นสวนสาธารณะหน่อยๆค่ะ ที่ย่อมๆอยู่บ้านเนาะ กะมาย่างค่ะ คนก็เริ่มย่างหลาย อากาศมื้อนี้เจ็ดองศาค่ะ แต่อากาศอากาศเย็นอยู่ มีแดดนำ ไปค่ะ นี่แหละค่ะ อันนั้นสาวเคจี้หน้างองิกงิกวันนี้นางอารมณ์ไม่ดี นางไม่พอใจ ค่ะ เราจะเดินกันค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ตัวอะไรพี่ที่ ฮะ นี่ค่ะ เดินกัน มันก็จะมีให้เดินค่ะ เสียงอะไรวะ นี่ค่ะ อือฮึ ย่างค่ะ อากาศดี คนไม่ย่างหลายค่ะ เนาะ มื้อนี้ โอเค สามีบอกว่าไปอีกทางหนึ่ง ไปค่ะ ไปอีกทางหนึ่ง อือฮึ <laughs> เคยเจอเคที่โกรธไหมคะ มีแต่เจอเคที่พูดมาก วันนี้เคที่โกรธค่ะ ที่ไม่พอใจค่ะ
อืม
มาดูคนสวยไม่พอใจน่าจะเป็นยังไง <laughs> มาค่ะ ไปค่ะ เดิน นี่แหละค่ะ อากาศรอบๆค่ะ
แม่หมายักษ์
ไหน
อะไรเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ เราจะไปกัน มันก็จะเป็น สวนหย่อมๆ แต่ว่ามันจะมีสวนสาธารณะใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ เราเพิ่งซื้อบัตรออนไลน์ไปมื้อนี้ มันก็สิเข้าบ่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสวนสาธารณะที่เขาจัดใหญ่ๆ แล้วก็ มีสวนดอกไม้ มีนั่นมีนี่ มีรถไฟให้นั่ง มีสัตว์ มีหยังในนั้นนั่นคือต้องจ่ายนะคะ แต่ตัวนี้คือ คือย่างฟรีค่ะ เป็นสวนหย่อมๆ แต่ว่าเราจ่ายไปแล้วล่ะ ครอบครัวติ๊กจ่ายไปแล้วมื้อนี้เจ็ดสิบกว่ายูโรค่ะ แต่ว่าสามารถเข้าได้มื้ออื่นค่ะ มื้อนี้เข้าบ่ได้เพราะเราเพิ่งจ่าย นะคะ นั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นป่าเป็นหยังอยู่นี่เขาให้ความสำคัญกับ บุค บุคคลอยู่นี่ เพราะว่าเขาให้ย่างออกกำลังกายค่ะ
มันไม่ออกกำลังกายแล้วมันเอาให้เมื่อยขามากกว่า
<laughs> ไหนสวัสดีหน่อยค่ะ คนเก่งเร็ว เร็วคนเก่งเร็ว เร็วคนเก่งของแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีๆค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เคที่อารมณ์ไม่ดีค่ะ นางอารมณ์บ่ดีค่ะ คนสวยของแม่
ไม่หนูกลัวมาก
คนสวยของแม่ พ่อหมาไปหาตาตาค่ะ
หนูไม่เอา
<laughs>
จะมา
คุณสามีค่ะ ดีค่ะ มาดูกันเราจะเดินกันค่ะ
What?
อือฮึ มันก็จะเป็นอันนี้คือยางฟรีนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าสวนที่ติ๊กเสียเงินไปเดี๋ยวติ๊กสิพาเขาไปเบิ่งค่ะมือหลังเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้เพราะว่าเพิ่งจ่ายเงินไปมื้อนี้ คิดว่ามันสิได้ก็เลยก็เลยพากันมาว่าเออจะไปย่างสวนสาธารณะใหญ่ๆกันเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ปรากฏว่าเขาบอกพรุ่งวันนี้ไม่ได้นะคะ คุณจ่ายออนไลน์ไปพรุ่งนี้ค่อยเข้าได้ค่ะ เบิ่งนกค่ะ อืม นกเยอะเลย
ไม่ด้วย
ใครอันนี้
<laughs>
<laughs> คุณสามี พาลูกออกมายางบ่ได้อยู่แต่บ้านค่ะ แกที่จะแกล้งพ่อละ หยอกกันดีคัก <laughs> นี่ค่ะ ข้างๆก็จะเป็น วูหน่ง หอพักหออย่างนะคะ สามี สามีสุดหล่อ
ไม่ใช่
<laughs> ลูกสุดสวย <laughs> ให้แม่ขี้เหร่อยู่คนเดียว
ไม่ใช่
ลูกว่าแม่ขาทำไมแม่ดำคะทำไมหนูกับพ่อขาว
หยุด
โอ้ย กะอีแม่กะดำเหรอเนาะพ่อแม่แม่ดำเนาะ
ทำไม
ผิวสากล รู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
คุณเคที่
ไม่
<laughs> คุณเคที่คะ คุณรู้จักหรือเปล่า ผิวสากลน่ะ
ไม่รู้จักแต่เพลงสากล
รู้จักแต่เพลงสากลนาง นะคะ สามีมาถ่ายรูป นี่จะมาเต้นแบ็คพิงค์เหรอ
ไม่
นี่เป็นจีนูนค่ะ
เป็น
โอ้ยจีซูค่ะ พูดผิด <laughs> โอเคค่ะ
แต่ว่าถนนโล่งนะ
อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวยังไง เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะ อันนี้พาเดินออกกำลังกายจ้า เดินไปเดินไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย